สวัสดีครับพี่น้องครับ หัวคุณโจคนคืนนี้ครับ เมนูพิเศษเมนูวันหยุด ครับผมมาซอยกันหลายคนครับ มาหาบอย เออตาเฮ็ดกับข้าวแซ่บไปมานี่ไหม อ่าได้ความไหม
โอ้โห
บ่อันนี้มันสาดแซ่จากนั้นมันหลาย
อ่า
โอ้บอยเอาใส่หลายนั้น
ใส่หลายแซ่บหลายเอา
ไก่เก็บให้ก็จีเก็บ
<laughs>
ยังไง เราไปเก็บ
อ่ามาตรฐานมาตรฐาน ตะบองตะบอง มัดข้างรถผมก็ได้เนี่ย เออ โอ้มาตรฐานมาตรฐาน อ่า แทนดีได้มีแนวย่างแนวเยื่องกินเนาะ <laughs> ก็ได้
เอาไปเลยเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเจ้าทำเสร็จก่อนเลยเดี๋ยวผมจะทำ
อันนั้นนี่อย่างนะ
ไว้นั่นแหละไก่ครับ
ฮะ
อันนั้นคั่วไก่ครับ
บอ ไซส์อย่างไง
ไอ้ไก่ต้นหอม
อ๋อคนละเมนู
หอมผมไปเหมาต้นหอมผู้สาวมา
เอาสอง ไก่ต้นหอมมาซะนะ
เนี่ยครับเมา
เมเมนูจังไหนวะไก่ต้นหอม
เมาต้นหอมครับแกงแกงครับ
ใส่ต้นหอมเดี๋ยวคั่วไก่ใส่ต้นหอม
เอิ้นแกงดิอ๋อ
แกงแกงนะให้น้ำมอยองนะ
โอเคเอารอเบิ้งพี่น้องสองเมนู
ของผมผัดเผ็ด
อันนึงผัดเผ็ดไก่ ไก่บ้านครับ ผัดเผ็ดไก่บ้านกับขั่ว
ถ้าเขาไม่กินนี่มันจะจืดไปได้นะ
กับขั่วไก่ใส่ต้นหอม
คั่วไก่บ้านใส่ต้นหอม
โอ้ ไปเมามาทั้งสวนเลยด้วยเนี่ย
เมาหอมมากนะครับเนี่ย้
โอ
กำละสิบบาทนะครับเนี่ย
<laughs> คือว่า
กำละสิบบาทนะ
โอ้ใส่เบิดเลยดิไปลงคารมผู้สาวจิเนี่ย
ผู้สาวล่อขายให้แล้วเมาไปรถได้ใช่ไหม
โอ้ ตาย
เอาไปเบิดได้ใช่ไหม
ไอ้ต้มปลาทูบ่อยหย่อยมีปลาทูอยู่
ผมมาดู
อันนี้ก็ได้เลยด้วย
ต้มส้มปลาทูเนี่ย
ผมมาดูดิ
เออกระแซบอยู่ด้วยล่ะ
มันเป็นมันเป็นแบบใดเลยนะต้มมาดูเลย
โอ้อย่างแซ่บเลยกินต้มอ่ะ
ต้มส้ม
ต้มส้มปลาทูต้มยำนั่นน่ะ
ต้ม ยำเนาะบักยังแซ่บเนาะ แต่ว่าในโลกนี้บ่มีโอกาสได้กินแซ่บแบบนี้อีกละ
แซ่บเลยแหละ
ต้มปลาทูเลย
ไอเราก็รอรอรอ จะว่าที่ต้มสามปีไม่ได้แหบเลย
ผมว่าจะต้มแล้วมันต้องต้มแต่ไอ้ต้มเองรอแป๊บนึง ผมก็รอนะ
ปีแล้วตอนนี้
ไอ้เห็ดว่าไหวแล้ว
แล้วตอนเย็นนะ
ช่วยใกล้ช่วยใกล้
ดูเห็นบ่ไหวแล้ว
ไอ้เห็ดว่าไหวแล้ว
ผมเตรียมเครื่องไว้ให้แก
คืออะไรครับมาเนี่ย
แกไม่ต้มอีกทีนะ
โอ้ย หลอดตายแล้ววะ <laughs> อันนี้เมนู
ผัด
ไก่
ไก่ขั่วไก่ครับ
ผัดไก่ขัวไก่อันนี้ของเชฟโจ้ครับ เรียบร้อยโอ้เป็นแต่กินได้บ่ตะเผ็ดทะวะ
ได้ได้ไปไก่มาหลายมื้อ
โอ้โห
วัดหอมก็เลยมาใส่ใบกะเพราฮะ
อันนี้
ก็ไปกินมาจะใส่
ขัวไก่ต้นหอมครับ
มันหอมด้วยล่ะใส่ใบ
ต้นหอมผู้สาวแล้วแล้วครับ
เราพูดอะไรเขาสอนจอ
ต้นหอมส่วนหนึ่งไส้เบิดอ่ะ
ใส่ บ่ใส่ใส่ใส่อีตัวอะไร
<laughs> เอาเอาตาแซบอยู่ตาแซบอยู่
บ่ได้แกงอยู่
เมนูวันหยุดครับ
ถ้าเป็นข้าวโพด
ว่ายีซื้อหมูซื้ออย่างมาย่างมันหนักย่างไม่ได้มัน
กินมั้ย
ไก่กะ เหลือ ไก่บ้านที่ห้องมาจากบ้านมันเหลือครับก็ ต้องเฮ็ดกินก่อนเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็นแนวใหม่ก่อนเพราะว่ามันเป็นอาทิตย์แล้ว
ก็อยากบอก
ครับ
ฮะ
ก็บอก
ใส่ได้เด้เมนูนี่
ไอ้ยัง มาเค็มเนี่ย
บอมันบอกรสชาติเลย
โอ้โห
มันอย่างเดียวตอนนี้
จิตจัดจิตจัด
ว่าไม่อยากใส่เอาเองก็ใส่เยอะเกลือ
อ๋อบ่เค็มดอกกันนอนเนี่ยน้ำลายปานนี้บ่มีเค็มให้
เอาอย่างว่าเกลือเอาอย่างว่า
เกลือใส่เครื่องนึงอะไรอยู่
อ้าวอ้าว
ถ้าผมอยู่วัดเปล่าแล้ว
เดี๋ยว
เท่าไหร่ละ
หลายแล้ว พอแล้ว
ชิมได้ชิมได้ ได้น้ำปลาไปแล้วเนี่ย
เหลือเหลือไปใส่เมนูอื่นเนี่ย
ปลาเขาเขาเขาพอใส่น้ำปลาหลายแล้วย่านมันเค็ม
เออ ป้ามีฮอตไข่ปะ
ครับใครครับอะไรครับ
เออ ขาดอยู่ขาดอยู่
อุ้มมันได้ว่าไกลไหม
แม่นบ่บอกเข็มกินมาทางนี้ขึ้นได้แล้ววะ
เค็มพอแล้วเดี๋ยวปรุงแป๊บนึงแบบเค็มปิดเลย
ได้ครับ วันนี้ได้ครับ
ได้รอดมั้ย
แม่น
อ่าถ้ากินมาทางนี้ก็ว่ามันโอเคแล้วได้หละกิน
ที่มันออกเค็มๆเลยนะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เยี่ยมหน่อยนึงพอดีเลย
โอ้เข็มหน่อยนึงพอดี จังไดว่ามา
พอแล้วพอแล้วเค็มแล้ว
เอาเกลือใส่อีกห่อหนึ่งมา
ปรุงเค็มพอดี
พอดีเลยลูกพี่
เกลือเกลือเกลือ
<laughs> ถ้าอยากให้ประหยัดอยากให้เหลือหลายๆก็ใส่ก็ดี
เยี่ยม
เอาเกลือใส่
เค็มเกี๊ยวแล้วนะ
เอาเด้อผู้ใดกินก่อนนะ ที่ไปร้านค้าก่อน ยังมาถอน
เดี๋ยวเขาเสร็จแล้วลงหมอแล้วมันบอก
เตรียมอุปกรณ์กันครับของ เชฟโจ้
เข้าแล้วเขียน เข้าเนี่ยแม่กับเขากินเลยไปก่อนเราไปยัง
มันยังแก้ครับผม
เดี๋ยวรอให้เชฟโจ้เตรียมการสักแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมถ่ายไป ไก่ครัวคุณโจ้ครับ
ครับผม
ข้าวเจ้าอะนะโจ้
พระเจ้าร้อนๆพอดีเลยครับ
แม่นครับ
เจ็บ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 อย่างก้อนมูนั่นน่ะ กระดูก
กินดูไก่ อืมค่อยๆคน
หลายเนาะเฮ็ดหลายแบบนี้เอาไว้อุ่นกินมื้อเช้าแล้วก็ได้เฮ็ดงานเลยพี่น้อง
ครับ เอาถ้าเพื่อทีมงานไม่พอกินกินให้มันเหลือดีกว่ากินให้มันไม่มีกินนะ <laughs> เพื่อทีมงานเขามาตักกินเนี่ย เดี๋ยวกินมื้อเช้าอีกก็ได้อยู่
เพลงอ้อมวัดเลยพี่น้องเอ้ยคิดอยากส่งงานบอลหน่อยมื้อเนี่ย
งานบุญนะครับงานบุญเขา
เปิดอ้อมอ้อมวัดเลยมีทุกหม่องทุกแจ โอ้ย ปวดหัวอยู่
รอใบกะเพราสุกสักหน่อยก่อน
สถานการณ์นี้เป็นจั่งใดวะเนี่ย อืม ลุกมาบ่ายตั้งแต่ตีห้าเด้อล่ะพอจะติ่งคิงแฮงนะ
ตั้งอยู่หมูกับวัด
เพิ่นให้ตั้งห้าโมงเช้า
สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมง
นี่ยัง เจ้าอยู่มุ้งตั้งหางโซ่แล้วอยู่หมูกับวัด
อืม เรียกว่ามันบ่าย
บ่ายโมงบ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมง ไม่เกินบ่ายสอง
มันต้องย่างรถเด้
แม่นย้ายรถ
ย่างรถไปจอดอะไรบ้าง
พุ่นละมื้อน่ะที่ออกไปดักหนูท่าพุ่นละเที่ยงบ่ายพุ่นละจั่งสิเข้ามา
ลูกพี่ ลูกพี่เอาเข้าเลยป่ะเนี่ย เอาเลยป่ะ
เดี๋ยวแล้วพร้อมกันพุ่นล่ะกินพร้อมกัน
แล้ว เข้าจะได้หุงอีกหม้อหนึง
หุงรถ
ตรงตอนนั้น
ให้ตั้ง
เดี๋ยวผมว่าทีมว่าทีมว่า
เอ่อให้รถให้ให้เคลื่อนรถซุมนี้ออกไปลี้ไปมุมพุ่นก่อนห้าโมงเช้าจั่งตั้งว่าซั่น แต่ถ้าคนยังบ่เบิดก็บ่ายโมงบ่ายสองก็จั่งมาตั้ง
แสดงว่ารถทีมงานเขาก็เข้ามาบ่ได้คือกัน
บ่ครับก็เลยแจ้งเขาไว้ก่อนนะมาสวยๆพุ่นล่ะ
มันต้อง
เพราะถนนมันแคบ ครับ
ต้องบอกเพิ่นไปว่าเข้ามาแล้วมากองกันนี่เลยบ่มีหม้องมา
ได้กันเลยลูกพี่
มื้อก็จิน่าที่ออกไปหาหม้องดักหนูเลาะถนนพุ่นละมั้งผมก่อนก็ได้ รอเพิ่นบ่ไหว
เอาไปดักกินไปแต่เช้า
ได้ห่างบ่นี่ไปมื้อนี้
ห่างอยู่ห้าหกหลังครับ ตะวันกินข้าวแล้วติน่ะ
ไม่แม่
ซื้อปิ้งไก่อยู่หั่นมากินอยู่
อืม
แต่อร่อยอยู่นี่แยงได้ไว้บ่ข้าวเจ้า
มันบ่เผ็ดเดี๋ยวมันใส่พริกแกงไปมันเลยแดง
ฝากท้องไว้นี่ก็ได้ตัวหน่อยอึดอยากกันไป กำลังหุงข้าวอีกหม้อนึงหม้อนึงเบิดอะ
เราเราจะหุงข้าวอีกหม้อหนึง
ตาแซ่บอีเด้ อืม อ๋อ
พวกคุณโจที่ตัวนี้
ครัวคุณโจ
พวกพวก
กลัว
พวกคุณกลุ่ม
ครัวคุณโจกลัวกลัวอีไทยได้ครัวคุณโจเพลงอ้อมคางอ้อมเอว
ไม่
ใครจะเปื่อยไปแล้ว
เต็มเวลาบางอย่างน้อยเปิดอีกนี่ เปิดซ้อมก่อนไม่ซ้อมนี่อยู่นะ
ครับ อ่าเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันนะพี่น้องครับ ลากับครัวคุณโจอันนี้ไปก่อนครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ